หญิงปริศนากับผ้าห่อศพโดยกฤตานนท์ตอนที่2โอบนกระแทกเสียงใสบอกให้เหยียบก็เหยียบเถอะหน้าคืนชักช้าแกนั่นน่าจะโดนเหยียบโต๊ะจำใจทำความเร็วแต่พอเข้าไปใกล้สิ่งนั้นมันก็ขยับขยับและล้มกลิ้งกลิ้งตามพื้นแล้วไปหยุดขวางอยู่กลางถนนพอเหมาะพอเจาะจังหวะเดียวกับที่รถกำลังขับผ่านผลคือโต๊ะทับบางอย่างเสียงดังกรอบรถสายไปมาแล้วไปจอดอยู่ข้างทางจนสะดุ้งตื่นเฮ้ยตะกี้ฉันเหยียบอะไรวะโต๊ะร้องเสียงหลงจะเปิดประตูลงไปดูแต่พลอยกับโอบนรีบห้ามเฮ้ยเฮ้ยโต๊ะอย่าลงไปโต๊ะหันไปมองหน้าเพื่อนสงสัยว่าทำไมฉะไหนถ้าพวกแกปิดบังอะไรอยู่ถึงเวลาต้องเล่าแล้วปะสองสาวที่อยู่เบาะหลังบอกอย่าเพิ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นรถจอดอยู่กับที่ท่ามกลางลมหนาวจังหวะการเหยียบครั้งนี้ต่างจากเมื่อคืนเพราะดนขับเร็วกว่ารถจึงถลายไปไกลกว่าแต่ครั้งนี้ถุงผ้านั้นกองนิ่งอยู่ข้างหลังห่างไปไม่กี่เมตรโอบเหลียวกลับไปดูในความสงบถุงผ้ายาวที่เหมือนกับศพถูกห่อกองนิ่งอยู่สักพักจะด้วยลมหรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะมันก็กระตุกสองสามครั้งแต่ก็เหลือจากเขาเรียกเสียงกรีดของโอบนกรีดดอกแกจะกรีดทำไมยอโตตกใจตะโกนลั่นฉันเห็นถุงมันขยับแม่เจ้าประคุณแม่คนหนังลมหนาวหอบความสะพรึงมาด้วยโตตาค้างมือกุมพวงมาลัยสั่นพับคิดว่าสิ่งที่โอบนพูดให้ฟังหลอนสุดแล้วแต่เหลือไปมองกระจกหลังยิ่งหลอนกว่าคือถ้าเป็นหนังสยองขวัญต้องเห็นถุงผ้าลุกนั่งหรือไม่ก็เห็นใครแปลกๆแทรกอยู่เบาะหลังแต่ที่โตเห็นคือพลอยนั่นล่ะเพียงแต่ว่าเพื่อนสาวไม่ได้หันไปมองถุงหลังรถแต่นั่งหน้าจ้องโตด้วยสายตาเย็นชาไม่รู้เป็นไงแต่คนแขนลุกพรึบโดยพร้อมเพรียงโตรีบหันกลับไปดูเพื่อนด้วยตาตัวเองแต่กลับเห็นทั้งสองสาวกุมเบาะหลังหันมองถุงผ้าปริศนาอยู่ด้วยท่าทางตื่นเต้นพลอยไม่ได้มองโตเลยคำถามขับออกโตจึงถามพลอยว่าเมื่อกี้นั่งจ้องหน้าทำไมพลอยก็งงว่าเพื่อนพูดอะไรของมันยังไม่ทันได้ถามต่อดนก็บอกว่าให้รีบขับไปก่อนโตเหยียบนิดไม่รอดูว่าถุงผ้ามันจะเด้งขึ้นมานั่งหรือเปล่าถึงวัดแต่เช้าก็สายพอดีระหว่างรอพระทั้งสี่ก็คุยกันอย่างตระหนกโตบอกว่าให้เล่ามาให้หมดโอบจึงเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังว่าพวกเธอไปเจออะไรมาโต๊ะหน้าเสียบนยกใหญ่สักพักพระเดินกลับเข้าวัดทุกคนรีบใส่บาตรและหลวงพี่ก็ให้พรแสงแดดกับภิกษุช่วยให้จิตใจแจ่มใสขึ้นได้จริงๆหลังจากนั้นโต๊ะจึงบอกหวาดว่าครูจะไม่เหยียบจังหวัดนี้อีกแล้วผีลุกอายจากนั้นจึงกลับมาขึ้นรถโอบกับพลอยเดินตามกันมาติดๆและก็เห็นบางอย่างคือกระโปรงท้ายมีรอยขูดเป็นทางยาวขนาดสี่รอยเหมือนเล็บคนทุกคนมามุงดูโต๊ะก็บ่นว่าใครนะมือบอนจริงๆพลอยกับโอบหันไปมองหน้ากันแล้วกลืนน้ำลายเงียบๆเสร็จธุระจึงกลับมาเก็บของที่บ้านพักแล้วมุ่งกลับกรุงเทพทันทีระหว่างทางดนเงียบไม่พูดไม่จาจนพลอยสงสัยพยายามถามแต่ดนก็ตอบด้วยคำพูดยอดฮิตว่าไม่มีอะไรทุกคนนั่งคิดถึงเรื่องที่เจอตลอดทางเข้าเขตปริมณฑลก็เย็นๆและบ้านโอบนก็อยู่แถวนั้นพอดีทุกคนจึงแวะส่งโอบนแล้วมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพบ้านพลอยกับโตอยู่ใกล้ๆกันดนจึงอาสาจะขับไปส่งแต่พลอยเห็นว่าเริ่มค่ำแล้วอยากให้ดนรีบกลับบ้านดีกว่าจึงบอกให้ส่งข้างทางก็พอเธอกับโตจะต่อแท็กซี่กลับบ้านเองดนจอดรถข้างทางเพื่อรอแท็กซี่เป็นเพื่อนสองสาวแล้วจู่ๆดนก็พูดขึ้นว่าเมื่อคืนตอนนั่งกินเบียร์อยู่คนเดียวเขาเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ในรถพลอยโตสะดุ้งเฮือกถามว่าทำไมเพิ่งมาบอกเอาตอนนี้ดนก็บอกแค่ว่าสงสัยเพราะกินเบียร์หนักไปหน่อยอาจเห็นภาพหลอนแต่พอมาเจออะไรหลายๆอย่างชักไม่แน่ใจและเพื่อความสบายใจจึงชวนไปใส่บาตรนั่นล่ะโต๊ะนิ่งไปสักพักแล้วบอกว่าไม่น่าใช่ที่จังหวัดนั้นแล้วล่ะน่าจะเป็นที่รถแกมากกว่าพลอยกับโต๊ะเริ่มสำรวจทุกสิ่งเริ่มจากเบาะหลังโล่งๆดูแม้กระทั่งใต้พรมรองเท้าระหว่างนั้นโต๊ะไม่กล้าเหลือบไปมองกระจกอีกเลยส่วนดนหยิบมือถือจะโทรหาใครบางคนแต่แบตหมดเลยหยิบนำบัตรเต็นท์รถและขอยืมมือถือของพลอยแล้วโทรไปคุยกับเจ้าของเต็นท์สอบถามว่ารถยังอยู่ในช่วงรับประกันใช่ไหมพอดีมีปัญหาอยากคุยว่าสามารถขายหรือเปลี่ยนได้ไหมพลอยเดินอ้อมไปหลังรถดูรอยที่ถูกขูดแล้วเอามือทาบดูใส่ไล่ๆกับมือผู้หญิงมากกว่าผู้ชายสักพักแท็กซี่วิ่งมาจอดข้างๆพลอยจึงบอกให้ดนรีบกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เช้าไปเจอกันที่เต็นท์รถดนยิ้มทั้งสามก็แยกกันที่ตรงนั้นรถวิ่งตามกันมาไม่นานดนก็เตรียมตัวเลี้ยวขึ้นทางด่วนส่วนพลอยกับเพื่อนไม่ได้ขึ้นจังหวะนั้นเองกรุณานึกภาพตามนะครับรถดนที่กำลังขึ้นทางด่วนมันจะแหงนหน้าแล้วท้ายต่ำแถมยังเป็นไฟชนิดไม่เข้มทำให้พลอยกับโตเห็นทุกอย่างในห้องโดยสารค่อนข้างชัดเจนโตทักเป็นคนแรกว่ารถอีดนมีหมอนรองคอติดอยู่ตรงเบาะหลังด้วยเหรอพลอยมองตามทันทีและเห็นเหมือนที่โตบอกคือมีอะไรไม่รู้ลักษณะคล้ายหมอนรองคอสีขาวอยู่แถวๆพนักพิงหัวของเบาะหลังในตอนนั้นรถดนยังชะลออยู่ทางลาดส่วนแท็กซี่ขยับเข้าไปใกล้ทีละนิดตามทางรับแท็กซี่ไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับทั้งสองคนเริ่มเห็นชัดขึ้นหมอนสีขาวใบนั้นมีภาพสกรีนเป็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งพลอยกับโต๊ะค่อนข้างแน่ใจว่าบนรถไม่มีหมอนลักษณะนี้ก็เพิ่งจะได้ดูเมื่อตะกี้และเมื่อแท็กซี่ขยับเข้าไปใกล้อีกนิดความรู้สึกก้ำกึ่งตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนถูกยืนยันด้วยภาพที่เห็นสิ่งนั้นไม่ใช่หมอนรองคอสกรีนหน้าผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงจริงๆถูกห่อด้วยผ้าสีขาวและผู้หญิงคนนั้นจ้องย้อนมาที่พลอยกับโต๊ะทั้งสองคนสะดุ้งสุดตัวไม่คิดว่าในชีวิตจะมีอะไรทำให้คนตั้งทุกเส้นได้มากกว่านี้อีกแล้วเห็นอยู่กับตาว่าดนมุ่งขึ้นทางด่วนทันทีไม่ได้จอดรับใครและผู้หญิงคนนั้นมาจากไหนคล้ายรู้ว่าคนข้างล่างกำลังสงสัยศีรษะผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆถูกหายไปหลังบอกช้าๆเสี้ยวนาทีนั้นเกิดหลายอย่างพร้อมๆกันรถยนต์ที่ติดบนทางด่วนเริ่มเคลื่อนที่รถแท็กซี่ขับเลยไปจนมองไม่เห็นรถที่กำลังขึ้นทางด่วนพลอยหยิบมือถือโทรหาดนปลายสายตอบกลับหมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เป็นสถานการณ์สะพรึงที่บีบหัวใจซะเหลือเกินพลอยบอกให้แท็กซี่จอดรถแล้ววิ่งย้อนมาดูทางขึ้นทางด่วนแต่รถยนต์ก็หายลับไปแล้วเท่านั้นไม่พอรถที่ติดข้างหลังก็เริ่มบีบแตรใส่แท็กซี่จนพลอยต้องจำใจกลับขึ้นรถนอนเองตอนนั้นเหมือนจะมีให้เลือกสองทางคือทิ้งแท็กซี่คันเก่าแล้วเรียกคันใหม่วิ่งตามขึ้นทางด่วนแต่ปัญหาคือตามไปก็ไม่รู้ว่าจะเจอดนหรือเปล่านี่สิหรือข้อสองก็นั่งคันนี้ต่อไปแล้วรอดนติดต่อกลับมาเลือกทางไหนกันครับใช่แล้วครับมันไม่ใช่ละครหรือภาพยนตร์พลอยเลือกทางที่สองวิ่งกลับมาขึ้นรถคำถามแรกที่โตถามคือแกเห็นเหมือนฉันใช่ไหมหน้าซีดหน้าซีดของพลอยพยักตอบจากนั้นโตก็พูดรัวเป็นชุดว่ารถยนต์มีปัญหาแล้วล่ะเจ้าของเก่าต้องไปชนใครตายหรือไม่ก็เคยมีคนตายบนรถลองคิดดูสิเจอห่อผ้าขาวนอนขวางถนนสองรอบและหนักสุดคือครั้งสุดท้ายกลายเป็นภาพติดตาไม่มีลืมผู้หญิงผมขาวคล้ายคนที่ถูกคลุมด้วยผ้าห่อศพโผล่อยู่เบาะหลังพลอยเคยเห็นในหนังนะพี่แต่ของจริงคนละความรู้สึกเลยติดตามมาจนวันนี้พลอยโทรหาดนอีกรอบเมื่อไม่มีคนรับจึงตัดสินใจให้แท็กซี่เปลี่ยนเส้นทางมุ่งไปบ้านดนแทนเมื่อไปถึงปรากฏว่าดนยังมาไม่กลับพ่อกับแม่ดนก็ชวนให้เข้าไปนั่งรอในบ้านพลอยก็อึกอักอึกอักว่าจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังดีไหมกลัวผู้ใหญ่มองว่างมงายแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอมาให้พ่อแม่ของดนฟังฝ่ายคุณพ่อไม่ค่อยเชื่อแต่คุณแม่หน้าซีดหายใจติดๆขัดพอสามีถามว่าเป็นอะไรก็หันมาพูดเสียงเครือว่ามีอยู่วันหนึ่งช่วงค่ำๆเคยเห็นผู้หญิงผมขาวนั่งอยู่ในรถดนเหมือนกันแต่คิดว่าตาฝาดเลยไม่ได้บอกใครพ่อดนเริ่มหน้าเสียพยายามบอกว่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดนก็กลับและบังเอิญดนโทรกลับหาพลอยพอดี พลอยโล่งออกถามรัวเป็นชุดดนอยู่ไหนทำไมยังไม่กลับเรากับโต๊ดมารอแกที่บ้านตั้งนานแล้วดนเงียบไปพักจึงตอบเสียงตะกุกตะกักพลอยคุยเป็นเพื่อนหน่อยดิพลอยก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยบอกมาก่อนว่าอยู่ไหนรีบกลับบ้านด่วนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังพ่อแม่ดนก็นั่งรออยู่ด้วยกันเนี่ยดนเงียบไปสักพักก่อนตอบเสียงสั่นๆไม่ค่อยเป็นภาษากำลังกลับอย่าเพิ่งวางสายนะคุยเป็นเพื่อนเราก่อนเซนพลอยก็เริ่มทำงานผิดปกติผิดปกติมากๆเสียงดนมันแปลกพิกลพลอยเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงจะคุยเป็นเพื่อนตอนนี้อยู่ไหนกำลังขับรถกลับบ้านใช่ไหมแต่คำตอบของดนทำเอาโทรศัพท์แทบร่วงหลุดมือพลอยเราเหลือบมองกระจกหลังสองสามรอบเหมือนเห็นใครก็ไม่รู้นั่งอยู่เบาะหลังและนั่นเป็นประโยคสุดท้ายที่พลอยได้ยินและยังเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับดนพลอยพยายามโทรหาแต่ติดต่อเพื่อนไม่ได้แต่หลังจากนั้นไม่นานมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาว่าดนประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตในคืนนั้นหลายวันต่อมาพลอยโต๊ดและโอกลไปที่เต็นท์รถดังกล่าวและถามว่ารถคันที่ขายให้ดนมีประวัติยังไงเคยไปชนใครมาหรือเปล่าเพราะเห็นช่างที่จ้างให้ตรวจรถบอกว่ามีรอยนิดหน่อยตรงกันชนหลังแต่เจ้าของเต็นท์ก็ไม่รู้หรือรู้แต่ไม่ยอมบอกก็ไม่มีใครทราบทิ้งปริศนาไว้ให้พลอยกับเพื่อนๆขบคิดว่าผู้หญิงคล้ายคนถูกห่อด้วยผ้าห่อศพคนนั้นเป็นใครรถคันดังกล่าวเคยเกิดอุบัติเหตุจริงหรือไม่และไม่แน่ว่าทุกวันนี้รถคันนั้นอาจได้รับการซ่อมแซมและจอดอยู่ที่เต็นท์ไหนสักแห่งรอใครสักคนเป็นเจ้าของสำหรับเรื่องนี้บางคนอ่านไปอาจรู้สึกว่าไม่น่ากลัวแต่ความรู้สึกส่วนตัวยอมรับว่าหลอนเพราะหลังจากได้ฟังก็หวั่นการมองกระจกรถไปพักใหญ่กลัวว่าในความมืดตรงหลืบเบาะหลังจะมีใครที่เราไม่รู้จักนั่งจ้องหน้าเราอยู่หรือเปล่าคงเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวและสามารถเจอได้ทุกวันกระมังเอาล่ะหลังอ่านจบลองชำเลืองกระจกมองหลังดูนะครับว่ามีใครนั่งอยู่หรือไม่ราตรีสวัสดิ์ครับขอขอบคุณที่มาเรียนร้อยเรื่องเล่าตอนหญิงปริศนากับผ้าห่อศพกฤตานนท์